สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมกรณ์นะครับ จากช่องขายที่ดูที่.com นะครับ วันนี้มาเสนอที่ดินแปลง 7 ไร่นะครับ ตำบลหนองหมากฝ้ายนะครับ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนะครับ ที่เห็นนี่เลยครับ เป็นที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าจะ ที่เห็นนะจะคือรกๆหน่อย เป็นป่านะครับ มีไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านอยู่หน้าที่ดินเลยนะครับ ด้านในตอนนี้ก็คือเป็นนาข้าวนะครับ อยู่กลางหมู่บ้านเลยนะครับ ที่ดินนะครับ แล้วก็อยู่หลัง อนามัยนะครับ โอเค ครับที่ดินลักษณะจะเป็นที่นานะครับ ที่นาผสมกับ มันจะมีป่าด้วยนะครับ มีป่านิดหน่อยแล้วก็ เป็นที่นานะครับ มันจะยาวลึกเข้าไป ประมาณสัก100 กว่าเมตรได้นะครับ ด้านหน้าตอนนี้จะรกหน่อย จะมองไม่ค่อยออกนะครับ ให้ดูข้างใน ข้างในจะเป็นพื้นที่นา ต่ำกว่าถนนก็ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ทางเข้าออกสะดวก ติดลาดยางเส้นนี้เลยนะครับ โอเคครับ